เสียเงินไปแล้ว1.39 ล้านได้อะไรมาบ้างไปดูกัน ก่อนไปดูฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ มาเลยไปดูกับเจ้า Deepal S07 กัน ลองเข้าไปดูทั้งข้างนอกข้างในกันนะครับ ตัวกระจกสุดล้ำเลยนะครับ พอปิดประตูไปแล้วมันจะปิดขึ้นให้เอง ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จไฟนะครับ มีทั้ง AC แล้วก็ DC เลย ส่วนของ DC เนี่ยเขาว่าชาร์จแค่ 30 นาทีก็วิ่งได้ 80% แล้วนะครับ ไฟหลังเท่มากๆนะครับ มากับล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว ปุ่มนี้นะครับกดเพื่อเปิด Sunroof นะครับ เปิดได้เต็มบานเลยนะครับสำหรับ Panoramic Sunroof หน้าจอใหญ่มากขนาด 15.6 นิ้ว ตรงนี้คือเกียร์ ปัดขึ้นคือถอยหลังนะครับ ถ้าปัดลงเป็นเดินหน้าครับ ตัวกล้องก็จะเห็นบนจอ ถ้ากดปุ่มตรงนี้จะเป็นการจอดนั่นเองนะครับ
สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล้องนะครับที่เราจะสามารถสั่งงานได้ด้วยท่าทางนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ยก 2 นิ้วขึ้นมานะครับ ตอนนี้หน้าจอเตรียมที่จะถ่ายรูปเราสำหรับตัวเพลงนะครับ เราก็จะใช้ ท่านี้ แล้วถ้าเราไม่อยากฟังแล้วนะครับท่านี้ ครับก็สามารถเพียงแค่แตะ แล้วก็แตะ ถ้าไม่ต้องการแล้วก็แค่แตะ
ราคานี้เราได้แอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับ
สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 97% นะครับ วิ่งได้ประมาณ 397 กิโลเมตร โดยปกติแล้วเนี่ยรถคันนี้เนี่ยวิ่งได้ถึง 485 กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเต็มนะครับสำหรับตัวด้านหลังตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากตัวของบังคับควบคุมแอร์และบังคับควบคุมตัวข้างบนแล้วนะครับ ข้างบนแล้วนะครับ ยังมีตัวนี้นะครับที่สามารถกดให้ เลื่อนเบาะได้ นะครับ เลื่อนเบาะของคนนั่งได้ด้วย
มี Wireless Fast Charge ให้ด้วยนะครับ 40 วัตต์ ชาร์จแบบไวเลย ข้างใต้ที่ Fast Charge นะครับ ก็ยังมี USB-C แล้วก็ USB ให้ด้วยครับ ส่วนตรงนี้คือที่ปรับเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้เลย 8 ทิศทางนะครับ หลังรถนะครับ โอ้โห กว้างขวางเลยนะครับ นั่งสบายมากๆเลยนะครับ มีความสูงนะครับ ไม่อึดอัดครับ โอ้โห นั่งสบายกว้างเลยทีเดียวนะครับ และยังไม่พอนะครับ ตรงนี้มีซ่อนอยู่นะครับพับลงมาเลยเป็นที่วางแขนนะครับ วัสดุดีมากเลยนะครับ พร้อมที่ช่องใส่แก้ว 2 ช่องด้วย ตรงนี้นะครับเป็นช่องใส่ของนะครับ หลังเบาะหน้านั่นเอง และยังมีคาร์ซีทให้ด้วยนะครับ โอ้โห สะดวกมาก อันนี้เป็นพวงมาลัยครับ ซึ่งเป็นพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะครับ ส่วนของที่จับนะครับที่เปิดประตูก็เป็นลายไม้ครับ พร้อมทั้งมีลำโพงให้ด้วยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ออกแบบได้ดีเยี่ยมครับ
ระบบสั่งงานด้วยเสียง Deepal เปิดเพลง
ได้เลยค่ะ
เล่นเพลง
ได้เลยค่ะ
เปิดเสียงเพลงดังกว่านี้
กำลังปรับให้คุณค่ะ
มาพร้อมระบบแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจก และพร้อมระบบนำทางแบบ AR HUD เพื่อนๆว่าสมราคากันไหมสำหรับราคา 1,399,000 คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย